Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เอาหนังสือเล่มหนึ่งนะ ชื่อว่าเสริมพลังลบ เขียนโดยคุณคีย์บอร์ดแมนหลินยู่เซิงแปลโดยคุณหวังเผิงนะมารีวิวนะ ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนชอบอ่านหนังสือแนวพัฒนาตัวเอง เอียงๆเยอะๆเลยเกี่ยวข้องกับการคิดในเชิงบวก การพัฒนาตัวเองในมองในมุมที่ มันดีต่อใจหรือเชิงบวกค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะแล้วถ้าเกิดใครตามรีวิวหนังสือใน Nopadol's Story เนี่ยก็จะเป็นหนังสือแนวนี้เยอะเนี่ยแต่ก็ส่วนตัวก็จะ บางครั้งบางหนก็พยายามจะหยิบหนังสือที่อาจจะไม่ได้เป็นแนวที่ผมอ่าน มารีวิวบ้าง หรือแม้กระทั่งเป็นหนังสือที่มันตรงข้ามกับที่ผมอ่านนะครับก็อยากจะอ่านหลากหลาย แล้วก็อยากจะเปิดมุมมองให้กับตัวเองด้วยนะครับว่าเรามองครบด้านหรือเปล่า วันหนึ่งก็เดินร้านหนังสือฮะไปเจอชื่อเสริมพลังลบก็สะดุดแน่นอน เพราะว่าเรามีหนังสือเสริมพลังบวก สารภาพครับถ้าเกิดหนังสือชื่อเสริมพลังบวกก็คงมองผ่านไปเลยอะ่ะเพราะว่าอ่านมาหลายเล่มแล้วก็คิดว่ามันเยอะแล้วอะ่ะ แต่พอเสริมพลังลบไม่แปลกใจหยิบมาดูมันอีกแนวนึงเนาะ หนังสือแนวนี้ คืออย่างนี้บอกไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะรีวิวเพราะว่าวันนี้รีวิวไม่จบตอนแน่มันได้ข้อคิดมา40ข้อคิดนะก็อาจจะต้องสปลิตหรือแบ่งเป็น2วัน นั้นวันแรกขอชวนคุยนิดนึงว่า คือหนังสือแนวนี้ คือเขาก็จะพูดบอกว่าไอ้ที่พลังบวกแรงบวกอ่ะบางทีมันก็เป็นคำเพราะๆสวยๆหรูๆที่ ก็พูดต่อๆกันไปอ่ะนะมันไม่ได้เป็นจริงแบบนั้นหรอก ได้สองมุมนะ มุมแรกเนี่ยก็จริงอย่างที่เขาพูดเหมือนกันบางเรื่องนะครับคืออ่านหนังสือแบบแนวเนี้ยเสริมพลังลบอะไรเนี่ย มันก็ทำให้เราแบบเข้าใจโลกที่มันเป็นความจริงส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งมันตลกดีครับมันประชดประชันเสียดสีขำดีนะครับ ก็เขียน บทคล้ายๆเป็น ข้อคิดแล้วกันเนาะได้มาทั้งหมด47ข้อเลย นะจาก47ข้อก็ขอทยอยมารีวิว2ตอนแล้วกันนะครับ เริ่มต้นครับ เขาบอกคนที่เป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาเนี่ยไม่ใช่ใครหรอกคุณเองครับก็บอกให้ไปส่องกระจกดูครับอันนั่นแหละตัวปัญหาเลย <laughs> ก็พลังลบดีเนาะมีแต่บอกว่าอย่าไปโทษตัวเองโน่นนี่นั่นใช่ไหมอันนี้บอกโทษไปเหอะคุณนั่นแหละตัวสาเหตุแต่มันก็มีความจริงอยู่ทีเดียวนะว่าจริงๆหลายๆอย่างก็เกิดจากเรานี่แหละ ที่เราไม่ฝึกฝนเราขี้เกียจเราอะไรต่างๆก็ตัวเรานี่แหละทำให้เกิดปัญหา ข้อ2เนาะบอกคำปลอบใจอาจจะทำให้เราสบายใจครับ แต่หลายครั้งไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไร ฟังดูก็มันก็จริง ในบางกรณี คือบางกรณีคำปลอบใจมันก็ช่วยได้นะ คือมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แล้วก็มีพลังสู้ต่อไปอะไรเงี้ย แต่หนังสือนี้มันแนวพลังลบไง เขาก็บอกว่าใช่มันทำให้เราสบายใจแต่มันไม่ช่วยหรอกปัญหาอยู่เหมือนเดิมแหละ ก็จริงของเขานะ 3ครับ เราไม่ได้รังเกียจความจริงหรอก เรารังเกียจคนที่พูดความจริง <laughs> จริงใช่นะ บางทีพูดความจริงแล้วมันเกิดมันแบบ มันจี๊ดอะจี๊ดคือมันแบบมันแหมมันตรงกับสิ่งที่เราทำพอดีเลยก็เกลียดเลย เกลียดไม่ใช่เกลียดความจริงฮะ เกลียดคนพูดนั่นแหละ พูดอยู่ได้ มันพูดแล้วเถียงไม่ออกด้วยนะบางเรื่องเนี่ย อ่ะมาต่อข้อที่4นะครับ ที่คนที่ยากลำบากไม่บ่นออกมาไม่ได้แปลว่าอดทนนะ เขาแค่ไม่อยากทุกข์ใจมากกว่านั้นโอ้คนหูคนนี้แบบดูลำบากแล้วแบบอดทนเนอะเขาไม่ปริปากเลยไม่หรอก เขาพูดแล้วเขาเหนื่อย พูดแล้วทุกข์มากขึ้นอีกเขาก็มองอีกมุมหนึ่งก็ผมว่าก็มีส่วนจริงเหมือนกันนะครับ ข้อ5ครับ คนที่ชอบไปตำหนิการเปลี่ยนแปลงคนอื่นเนี่ยมักจะเป็นคนที่ขาดความสามารถในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเฮ้ยโหนี่ไม่น่าเลยไปเปลี่ยนได้ยังไงเฮ้ยคนนั้นเปลี่ยนนี่แบบโง่มากเลยนะจริงๆอะตัวเองอะแหละไม่กล้าเปลี่ยน แล้วคราวนี้พอเราไม่กล้าเปลี่ยนเราไปเห็นคนอื่นเปลี่ยนรู้สึกไม่สบายใจก็เลยไปโจมตีการเปลี่ยนแปลงของคนอื่นก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นคนแบบนี้เสมอไปนะหนังสือเขาก็ไม่ได้บอกหรอกแต่ว่าอ่านดูบางทีนะ นึกถึงหน้าใครบางคนโผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็มีแบบคนแบบ สไตล์นี้อยู่นะครับ6ครับสาเหตุที่คำแนะนำจากคนอื่น ที่ให้เรานั้นมันดูไม่ได้เรื่อง เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเขาไม่ได้สนใจเราจริงๆฮะ บางคนบอกนี่ทำไมคนนี้มันแนะนำอย่างนี้กับเราอะดูไม่เห็นมันจะเข้าท่าเลย เอาจริงด้วยเหตุผลตรงไปตรงมาเขาไม่แคร์เราเท่าไหร่ เขาไม่ได้สนใจเขาก็แนะนำไปงั้นน่ะ มันก็เลยดูไม่ได้เรื่องไง ก็ไม่ได้ apply กับทุกกรณีนะครับไม่ได้ประยุกต์ใช้ได้กับทุกกรณีแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยก็สักแต่ว่าแนะนำก็มีนะครับ ข้อ7นะ พอเห็นคนรวยทุกข์ใจเนี่ยเราจะคิดว่าโหยถึงเป็นคนรวยมันก็หนีความทุกข์ไม่ได้หรอกคนรวยไม่จำเป็นต้องมีความสุขเสมอไปหรอก ก็บอกไม่ใช่หรอกนะจริงๆคนรวยเขาร้องไห้แป๊บเดียวอะแต่ว่า เขายิ้มตลอดนะคุณไปเจอเขาตอนร้องไห้นะครับคือบางทีคุณไปเห็นคนรวยแล้วคุณก็บอกนี่ไงเห็นไหมเงินมันซื้อความสุขไม่ได้ เขาร้องนาทีเดียวครับแล้วหลังจากนั้นเขาหัวเราะเขาดูหนังเขาแฮปปี้ คุณไม่เห็นตรงนั้นไงเพราะฉะนั้นเนี่ย ความรวย ก็มีความสุขนะครับ ก็ให้มองอีกมุมหนึ่งด้วย <laughs> ก็มีส่วนจริงใช่มีคนอันนี้พูดต่อนะ ต่อจากยอดจากหนังสือไปก็บอกว่าร้องไห้ในรถเบนซ์ก็ดีกว่าร้องไห้ในรถเมล์ คือจะรวยจะจนมันก็มีทุกข์ได้ใช่แต่ว่าในรถเบนซ์ก็สบายกว่าในรถเมล์ถูกป่ะ ก็จริงนะครับ8ครับ คนที่บอกให้คนอื่นเป็นตัวของตัวเองเนี่ยอาจจะมีปัญหากับการปรับตัวเข้าสังคม มองอีกมุมนึงเลยเนาะคือเราคุยกันมาตลอดนะใน Nopadol's Story จากหนังสือเล่มต่างๆบอกว่าเราต้องเป็นตัวของตัวเองไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับใครไม่จำเป็นต้องไปลอกเลียนแบบใครเขาบอกว่าบางทีเนี่ยคนที่ชอบให้คนอื่นเป็นตัวของตัวเองมากเนี่ยคือตัวเองทำเข้ากับสังคมไม่ได้ไงก็เลยใช้ข้ออ้าง ว่าผมเป็นตัวของตัวเองครับ จริงๆแล้วคือคุณเข้ากับสังคมไม่ได้ไม่มีเพื่อนแหละคุณก็เลย อ้างเลยว่าเป็นตัวของตัวเอง มันก็มีแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปนะครับแต่ก็ พลังลบอะครับชื่อหนังสือ เสริมพลังลบครับ แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จในการเสริมพลังลบนะมีคนตามเขาเยอะแยะนะครับเป็นคนน่าจะจีนหรือไต้หวันเนี่ยนะครับ คนเขียนนะครับอ่ะมาดูต่อ ข้อ9นะครับ คนที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจไม่ย่อท้อเป็นระยะเวลานานคุณคิดว่าคนแบบนี้เป็นไง นะถ้าเติมแบบแนวบวกต้องสำเร็จเขาบอกไม่ ทำไปก็อาจจะไม่สำเร็จก็ได้ เพราะนั้นอย่ามาเพ้อฝันว่า ทุ่มเทไม่ย่อท้อ แล้วจะสำเร็จไม่จริง มีทุ่มเทไม่ย่อท้อนานด้วยนะไม่ได้อยู่แป๊บเดียวนี่นะ แล้วก็ไม่สำเร็จ ก็มีเยอะด้วย <laughs> พลังลบไหมฟังแล้วแบบโอ้โหหมดเลยเซ็งเลยนะครับแต่มันก็มีทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จก็ต้องบอกแบบนี้ ผม จริงๆมันรีวิวหนังสือนะแต่ก็ขอแทรกความเห็นส่วนตัวไปว่าคือมันไม่การันตีความสำเร็จแต่มันเพิ่มโอกาสมากกว่าผมว่านะแต่ต้องศึกษาหาหนทางดีๆด้วยนะครับไม่ใช่ดันทุลังไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ ข้อ10ครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่กล้าที่จะถูกเกลียดชื่อหนังสือเลยป่ะ แต่ความจริงคือไม่ว่าคุณกล้าหรือไม่กล้านะความจริงมีอยู่อย่างเดียวคือมีคนเกลียดคุณนะ <laughs> ก็ต้องยอมรับตัวเองนะว่าตัวเอง มีคนเกลียดอ่ะว่าผมกล้าที่จะถูกเกลียดก็กล้าก็กล้าไม่เกี่ยวฮะมีคนเกลียดคุณนั่นแหละผลคือพูดง่ายๆว่า at the end นะผลลัพธ์สุดท้ายคือคนเกลียดคุณนะครับ11นะครับ คนที่ชอบพูดว่าเขาเป็นคนเห็นคุณค่าของตัวเองอาจจะเป็นคนที่คนอื่นไม่เห็นคุณค่าครับ มองมุมพลิกเลยไหม หนังสือแนวพัฒนาตัวเองทุกเล่มบอกเห็นคุณค่าตัวเองอย่าว่าตัวเองนู่นนี่นั่นก็บอกว่าถ้าเรายึดติดกับว่าเราเห็นคุณค่าตัวเองแล้วพูดบ่อยๆเนี่ยก็แสดงว่าไม่มีใครเห็นคุณค่าคุณแล้วไงคุณเลยต้องมาอาศัยตัวเองนี่แหละอวยตัวเองอยู่นั่นแหละนะครับ ก็มันก็มีทั้งความจริงแล้วก็มีแนวขำๆมันก็ ประชดประชันได้ดีเหมือนกันนะครับ ข้อ12ครับหลายครั้งเรารังเกียจคนเพราะเขาดูดีและมีความสุขกว่าเรา ผมว่าไม่มากก็น้อยนะมันต้องมีแบบนี้บ้างแหละถึงแม้ว่าเราจะพยายามไม่ทำเห็นแล้วหมั่นไส้ว่ะ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาไม่ได้ว่าอะไรเราด้วยซ้ำแต่แบบหมั่นไส้อ่ะเพราะว่ามันดูดีกว่าเราอ่ะ ผิดไหมที่เขาดีกว่าเราไม่ได้ผิดนะแต่ว่าก็คนก็มีอิจฉาก็ต้องยอมรับบางทีรังเกียจเขาอีกกีดกันเขาอีกนะ 13 ครับ เราจะออกจากพื้นที่แห่งความสะดวกสบายได้อย่างไรอ่ะผมหยุดตรงนี้ก่อนให้ท่านเดา ออกไง ต้องออกสิ comfort zone ไง ออกจากพื้นที่ที่สะดวกสบาย ออกไปทำไม เพื่อจะไปแบบ challenge ตัวเอง ท้าทายตัวเองทำให้ตัวเองดีขึ้น นี่แนวพัฒนาตัวเองครับ แต่หนังสือเล่มนี้ฮะ เราจะออกพื้นที่แห่งความสะดวกสบายได้อย่างไร ในเมื่อตอนนี้ไม่มีอะไรสบายเลย คือมันไม่มีพื้นที่นี้อยู่ฮะ comfort อยู่ไหนอ่ะ comfort แปลว่าสะดวกสบายนะไม่มีครับ เพราะนั้นอย่ามาพูดถึง comfort zone เพราะเขาไม่มีครับแล้วจะบอกให้ออกไปไหนอ่ะก็ปัจจุบันก็ไม่ comfort ก็ไม่สะดวกสบาย 14 นะเขาบอกว่าเพชรวางผิดที่อาจจะถูกมองเป็นหิน ก็เหมือนกับเรามีความรู้ความสามารถนะ แต่ไปอยู่ผิดบริษัทก็อาจจะกลายเป็นหินไม่มีใครมองเห็นเรา แต่ถ้าหินเนี่ยไม่ว่าจะวางที่ไหนก็หินมันยังค่ำคือพูดได้ง่ายว่าถ้าคุณเก่งแต่คุณไปอยู่ผิดที่คุณอาจจะ ไม่ได้ใช้ความเก่ง คนอาจจะไม่เห็นคุณค่าคุณ แต่ถ้าคุณอยู่ถูกที่คุณจะกลายเป็นเพชร แต่ถ้าเกิดคุณห่วยคุณอยู่ที่ไหนคุณห่วยตลอดแหละ ไม่มีใครเห็นคุณค่าคุณแน่นอน อันนี้จริงเลย 15 นะครับ โอกาสมีไว้สำหรับคนเตรียมพร้อมเท่านั้น อ๋ออันนี้ฟังดูดี ตามด้วยประโยคนี้ฮะ เพียงแต่ว่าบางคนพร้อมมาตั้งแต่เกิดเลย คือมันก็ไม่เท่าเทียมอยู่ดีอ่ะ บอกเอ้ยเราจนแต่เราหาคว้าโอกาสได้เพราะเราเตรียมพร้อมจริงครับ แต่บางคนเนี่ยพร้อมมันเยอะเลย พร้อมมันตั้งแต่เกิดเลยครับ เพราะนั้นคนเราก็สตาร์ท ที่จุดที่มันไม่เท่ากันนะครับ 16 ครับ บางคนสงสัยในความสามารถของตัวเอง ถ้าคิดต่อนะประโยคต่อคือ อย่าไปสงสัยมั่นใจสู้ต่อ ไม่ครับเขาบอกก็ควรแล้วอ่ะเพราะเราไม่มีความสามารถจริงๆแหละ คืออารมณ์มันแบบพลิกมุมไปเลย คือสงสัยความสามารถของตัวเองก็สมควรไงก็สมควรนะก็คุณไม่มีความสามารถไง ก็เลยสงสัยไง เอาตรงๆกันแบบนั้นนะครับ 17 นะครับ ถึงจะพยายามก็อาจจะไม่มีอะไรดีขึ้นครับ นั่นเอาเข้าไปนะครับ มีแต่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นไม่ เขาบอกว่าความพยายามเนี่ยไม่อาจจะไม่อะไรดีขึ้นเนี่ยมีดีขึ้นอยู่อย่างเดียวอะ่ะ คือเป็นการรู้ตัวเองว่าเราไม่ได้เรื่อง <laughs> ก็ ฟังผมอ่านแล้วผมก็มีหลุดหัวเราะไปบ้างนะคือมันก็ก็ใช่บางทีพยายามไปก็ มีประโยชน์อยู่อย่างเดียวอ่ะคือเป็นการยืนยัน confirm ว่าเราไม่ได้เรื่องจริงๆ 18 นะครับ หน้าตาการศึกษาทัศนคติสภาพแวดล้อม นี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่ให้เด็กมาทั้งนั้น หน้าตาก็มาจากพ่อแม่ถูกไหม การศึกษาก็คุณครูที่โรงเรียนก็สอนมาตั้งเยอะตั้งแยะผู้ใหญ่ทั้งนั้น ทัศนคติสภาพแวดล้อมก็ผู้ใหญ่ก็สร้างมาทั้งนั้น บอกผู้ใหญ่ให้เด็กมาทั้งนั้น แต่ผู้ใหญ่ยังบอกว่าเด็กสมัยนี้ไม่ได้เรื่อง เอาก็คุณให้ผมมาหมดเลย ทั้งหมดนี้คุณ train ผมมาคุณสร้างผมมา แล้วคุณก็บอกผมไม่ได้เรื่อง แปลกไหมจริง อันนี้อีก 19 นะครับ บอกพ่อแม่สมัยนี้ตลกมากครับ ตัวเองยังไม่ไปถึงไหนเลยครับ แต่บอกลูกๆไม่ได้เรื่อง คือ จริงๆนะบางทีสะท้อนคิดกลับมานะว่าหลายๆครั้งอ่ะลูก ในอายุเท่ากันน่ะ ลูกเราเก่งกว่าเราเองนะครับ แต่เราลืมไปแล้วว่าตอนเราอายุเท่าเขาเราความสามารถระดับไหน เรากลับไปว่าเขานะว่า ลูกทำไมแย่อย่างนี้ ลูกทำไมไม่ได้เรื่องอย่างนี้ ก็กลายเป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้นะครับ 20 นะครับ บอกกับตัวเองให้ขยันกว่านี้ครับให้เดาอีก บอกให้ขยันเพราะอะไร จะสบายในวันหน้าใช่ไหมคำพูดทั่วๆไปมันต้องอย่างนี้ บอกกับตัวเองให้ขยันเพราะว่าขยันวันนี้สบายวันหน้าไม่ใช่ครับ นี่ dark เลยนะ dark คือแบบหักมุมนะบอกกับตัวเองให้ขยันไม่ใช่เพราะว่าจะสบายในวันหน้านะครับเพราะวันหน้าจะลำบากกว่านี้อีกเพราะนั้นรีบขยันซะ เพราะวันหน้ามันจะยากขึ้นเรื่อยๆโอ้โหฟังแล้วแบบอยากนอนเลยขี้เกียจทำงานเลย <laughs> อารมณ์แบบนั้นเลยนะครับ ก็แนวนี้นะครับหนังสือเสริมพลังลบก็ต้องแนวนี้ 21 อันนี้มีปรัชญาแฝงอยู่อันนึงก็ชอบนะบอกว่า บอกกับตัวเองบ่อยๆว่าโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ จริงๆคำว่าโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละผมคิดว่าช่วยได้เหมือนกันเนาะบางทีแบบ ทำไมเราดีคนนี้แล้วคนนี้มันไม่ดีกับเราก็คำนี้เลยโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ทำไมแบบเราทำงานหนักแต่ไม่ได้รับการขึ้นเงินเดือนหรือโปรโมท ก็โลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะผมว่าบางทีมันก็ทำใจได้ง่ายขึ้นนะถ้าเราใช้คำนี้ในการปลอบใจตัวเองเนี่ย22นะครับ เราถูกหลอกลวงด้วยคำพูดสวยหรูมานานแล้วครับ คือแนวโค้ดหรือเขาเรียกว่าคำพูดเพราะๆสวยๆมันก็จะมีพูดแบบว่าอย่างเงี้ยแบบความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นถ้าเราคิดดีทุกอย่างมันจะดีอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ได้ต่อต้านนะผมพูดไปก่อนเดี๋ยวใครมาฟัง Nopadol's Story ตอนแรกจะคิดว่าแนวผมมาแนวนี้จริงๆแนวผมแนว positive อยู่แล้วแหละแนวคิดบวกสำหรับผมนะความเห็นผมเองเนี่ยผมคิดว่าคิดบวกไม่มีอะไรเสีย อย่างมากก็เท่าทุน แต่คิดลบเราเครียด แต่ก็ บางครั้งบางคราวก็ขอหยิบหนังสือแนวที่มัน ตรงข้ามมาบ้างนะก็ฟังแล้วก็แบบผมอยากอ่านหลากหลายด้วยแหละนะครับเอาตรงๆนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเราโดนหลอกลวงบางที จริงๆผมมองแบบนี้นะเชื่อได้นะแต่ว่าอย่าหลงหัวปักหัวปั๊มขนาดนั้นนะครับเพราะบางทีนะผมเคยเห็นในพูดถึงตรงนี้ละ บางคนเนี่ยมันมีความเชื่อบางอย่างอ่ะซึ่งถึง จนถึงปัจจุบันผมก็คิดว่าสิ่งที่เขาเชื่อก็ใช่นะส่วนใหญ่แต่บางคนเขาอินมากจนกระทั่งแบบใครแตะความเชื่อเขาไม่ได้เลยอ่ะพอแตะความเชื่อเขาจะแบบต่อสู้แบบ สุดตัวเลยอันนี้อันตรายสำหรับผมนะอันตรายไม่ใช่อะไรคืออันตรายว่าเขาจะไม่เปิดรับความเห็นตรงข้ามเลยและสิ่งที่เขาคิดว่าถูกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แปลว่ามัน 100% ก็ได้นะมันยังมีมุมบางมุมที่มันอาจจะยังไม่ใช่ก็ได้นะ ในความเห็นผมนะผมไม่ได้มีความรู้ในเชิงลึกเรื่องนั้นหรอกแต่ว่าผมเห็นกันเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า defensive อะคือแบบ ไม่ได้เลยอะคือถ้าแตะเรื่องนี้ตรงข้ามความเชื่อเขานี่เขาจะสู้สุดตัวเลยอะไรเงี้ยนะครับ อีกสักข้อนะครับ อันนี้ฮะ ก็ประชดประชันครับ เขาบอกว่าก็23นะครับ แต่ก่อนตื่นเต้นกับความฝันของตัวเองจนนอนไม่หลับตอนเด็กๆเคยเป็นไหมครับ ฝันแบบอยากแล้วอยากจะทำอันนู้นอยากจะทำอันนี้อยากประสบความสำเร็จ ก็ตื่นเต้นเลยนอนไม่หลับเลย แต่เดี๋ยวนี้พอเริ่มคิดฝันน่ะแบบอยากจะทำอันนู้นต้องรีบเตือนตัวเองว่ารีบเข้านอนเถอะ คือมันจะเป็นจริงได้เฉพาะในฝันนะพูดง่ายๆหรืออย่ามาฟุ้งซ่านตอนกลางวันเลยไปนอนไปนอนถ้าอยากรวยไปนอนเถอะเพราะมันอาจจะรวยในความฝันได้ตรงข้ามกันแต่ก่อนฝันคือจะรวยนี่แบบอยากลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ไม่อยากนอนแล้วอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ก่อนละกันเพราะว่ามันมาประมาณครึ่งทางคือจะรีวิวรวดไป47ข้อก็จะยาวเกินไปก็ขอหยุดไว้ที่ข้อ23ก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อในข้อ24ถึง47นะครับ ก็หนังสือนะบอกชื่ออีกสักนิดนึงสำหรับคนที่ตอนนี้งานสำนักหนังสือเปิดแล้วนะครับ ถ้าอยากจะไปก็ ไปหาซื้อได้นะครับ หนังสือชื่อว่าเสริมพลังลบนะครับเป็นหนังสือเข้าใจว่าหนังสือแปลแหละเพราะว่ามีชื่อคนแปลด้วยนะครับเขียนโดยนามปากกาก็คือคุณคีย์บอร์ดแมนนะครับหลินยู่เซิงนะครับแปลโดยคุณหวังเผิงนะก็ไปหาอ่านได้ประชาสัมพันธ์นิดนึงฮะสำหรับคนที่อยากจะไปงานสัปดาห์หนังสือผมจะไปแจกลายเซ็นนะครับตอน 4 โมงเย็นของวันเสาร์ที่ 6 เมษายนนะครับก็หนังสือ ของสำนักพิมพ์ดอทนะครับชีวิตดีขึ้นได้ด้วยการเลิกทำนะแล้วก็ในวันเสาร์วันเดียวกันในสถานที่เดียวกันนะครับแต่อยู่คนละห้องเนี่ยคือตอนช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายโมง 40เนี่ยผมไปขึ้นเวที งาน MBA Open House ของธรรมศาสตร์นะก็ใครสนใจอยากเรียน MBA ก็เรียนเชิญนะครับคือไปที่ งาน ตรงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี่แหละแล้วก็มาพบเจอกันได้นะครับคนขึ้นเวทีกับผมก็คือคุณทอฟฟี่แบรดชอว์ซึ่งตอนนี้ก็เป็นนักศึกษา MBA ปี 1 ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ คุณโอลานวีรานนท์นะครับก็เป็นศิษย์เก่า MBA ธรรมศาสตร์นะครับก็เรียนเชิญด้วยนะครับมาไปเสร็จปุ๊บฟังเสร็จแล้วก็ลงมาเดินงานสัปดาห์หนังสือ 4 โมงก็เจอกันอีกนะครับที่บูธของสำนักพิมพ์ดอทนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.